เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame มาเจอ สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame วันนี้เช่นเคยนะฮะวันนี้เจอกันในเกม SLAM DUNK กันอีกแล้วครับผมโอ้โหในที่สุดนะฮะสองตัวที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเทสยะ Advance แล้วก็ตัวนี้เลยฮะ Hanagata 1 Advance นั่นเองครับผมโอ้โหเป็นตัวที่ผมชอบมากอีกตัวหนึ่งนะครับผม Hanagata 1นะครับผมแล้วนะฮะ Advance มาแล้วมาทำให้ตัวของมันเนี่ย open play ได้เยอะกว่าเดิมอีกครับผมซึ่งปกติก็เป็นเซนเตอร์ที่ทำแต้มได้อยู่แล้วนะครับผมในการชูตนะฮะโอ้โห Advance มาอีกนี่วงนอกวงในกระจายเลยครับผมแล้ววันนี้จัดการมาเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็อัพพรเต็มร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะว่า Hanagata ร่างหนึ่ง Advance นะครับผมจะโหดสมคำร่ำลืออย่างที่รอคอยกันไหมครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีม Hanagata นะฮะก็จะมีอุซุมิจุนเป็นเซนเตอร์ครับผมมี Rukawa เป็นตัวทำแต้มหลักครับผมแล้วก็มี Hanagata เป็นเซนเตอร์อีกตัวฮะฝั่งข้างจะมีอาคางิร่าง2ครับผมเป็นเซนเตอร์ฮะมีซากุรางิร่าง1 Advance ครับเป็นตัวคอย rebound แล้วก็มีตัวอย่างโกไดนะฮะเป็นตัวยิง3แต้มตัวเดียวและเป็นตัวทำแต้มหลักฮะแข่งกันที่สนามด่านฟ้าครับผมมาดูการจับบอลกันก่อนฮะระหว่างจุนแล้วก็อาคางิ2คู่ปรับครับผมจังหวะนี้ฮะจำมันเลยครับผมเป็นจุนนี้ได้นะ Hanagata ส่งให้กับ Rukawa แดนเข้าไปแล้วก็ dunk หนึ่งเลยครับผมโอ้โห เปิดเกมอย่างรวดเร็วนะครับผมมาดูกันต่อนะฮะส่งให้กับโกไดโกไดแหวกเข้าไปแล้วถอยหลังแล้วยังไงชุดลงเรียบร้อยนะครับโอ้โหตามไปประกบไม่ทันเลยนะครับผม Hanagata ได้ถือบอลส่งให้กับ Rukawa เด็ดเข้าไปติดครับผมส่งให้กับฮานาคืนไปที่กับ Rukawa แล้วก็ถอยหลัง fadeaway โล่งๆเรียบร้อยฮะนำแล้ว 4-3 ครับผมมาดูกันต่อนะสกุลได้ถือบอลนะฮะส่งให้กับโกไดแล้วก็ชูดลงไหมลงไม่ลงแล้วจังหวะนี้ครับผมหู Rukawa rebound ได้ส่งให้กับ Hanagata ด้านนอกฮะแล้วก็ยังไงแล้วก็หลอก layup จังหวะ2ครับผมโอ้โห นี่เลยครับผม หลากหลายจริงๆนะท่าของเขาครับผมมาดูกันต่อนะฮะโกไดแล้วก็ยังไงจะชู3แต้มไหมถอยหลังแล้วก็ชู3แต้มลงไหมโอ้โห แม่นไป นะฮะขนาดโดนรบกวนยังลงนะ 6-6 แล้วครับผม Hanagata ได้บอลติดครับผมส่งให้กับอุซุมิจุนหลอกให้กับ Rukawa ถอยหลังแล้วก็ dunk หูจังหวะแรกโดนบล็อกไปครับผมโกไดเก็บบอลไม่ได้แล้วถอยหลังแล้วก็ชูดโดนรบกวนลงไหมไม่ลงจังหวะนี้สกุล rebound ได้ส่งให้กับโกไดชูดอีกหนึ่งลูกลงไหมไม่ลงจังหวะนี้ Hanagata rebound ได้นะฮะเสร็จแล้วนะฮะส่งให้กับ Rukawa ด้านนอกแล้วยังไง dunk หนึ่งโดนบล็อกไปโกไดเก็บบอลไม่ได้ส่งให้สกุลด้านนอกให้แล้วก็ดอดบอลเฉยนะฮะโอ้โห Hanagata ครับผมโอ้โห เซนเตอร์ตัดบอลอะไรจะปานนั้นนะฮะมาดูกันต่อฮะแล้วก็ dunk ไปเลยหลอกไปเลยฮะอุซุมิจุนนะฮะจะทำอะไรกันพวกแกนะฮะเสียเวลาทำแต้มเองแล้วกันนะฮะแล้วโกไดยังไงถอยหลังยังไงชูดไหมชูดไหมแล้วก็โดนบล็อกไปสิครับผมจ้องอยู่แล้วแต่เก็บบอลไม่ได้สกุลงีนะฮะแล้วโกไดยังไงครับผมแหวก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 จะชูดไหมโอ้โหข้างในโล่งเลยฮะส่งให้กับอาคางิอารูเข้าไปครับผม8เท่าเลยฮะแล้วลูกว่ายังไงครับผมส่งให้กับอุซุมิจุนหลอกหนึ่งครั้งให้กับ Hanagata fade เรียบร้อยครับผมรับบอล fade ไวนะฮะโอ้โห นำแล้ว18นะครับผมมาดูกันต่อโกได้ชุดอีกแล้วครับผมลงไหมไม่ลงจังหวะนี้อุซุมิจุน rebound ได้ส่งให้กับ Hanagata นอกๆฮะ Hanagata ยังไงครับผมแล้วก็หมุนหนึ่งครั้งแล้วยังไม่ชูดนะฮะส่งให้กับ Rukawa ถอยหลัง fadeaway ลงไหมไม่ลงจังหวะนี้แล้วก็ rebound สามอีกครั้งแล้วก็ fadeaway ไปเลยครับผมโอ้โห จังหวะแย่ง rebound นะฮะกระโดด2คนนะฮะทำให้ Hanagata โล่งครับผมแล้วก็ fade ต่อได้เลยครับผมมาดูกันต่อนะฮะแล้วก็ชูดโดนรบกวนรุนแรง โคตรแม่นเลยฮะโกไดตัวนี้นะฮะมาดูกันต่อฮะ Hanagata ถือบอลแล้วก็หมุนแล้วก็ยังไงเปิด ulti ไปเลยครับผมเรียบร้อยฮะไม่มีใครบล็อกได้ครับผมมาดูกันต่อนะฮะ14-11ฮะเหลือเวลา2นาทีเยอะเลยอะไรก็เป็นไปได้นะฮะโกไดแหวกเข้าไปถอยหลังจะชูดไหมไม่ชูดส่งให้สกุลงิรับบอล layup ไวครับผมโอ้โหไม่มีใครอยู่ใต้แป้นนะฮะอะไรก็ต่างก็ต้องมาออกมาโซนโกไดฮะลูกว่าคนเดียวเอาไม่อยู่นะครับผมและจังหวะนี้ dunk 2ไป ลูกว่าของเราหวานเจี๊ยบนะฮะดูกันต่อครับผมสกุลงิได้ถือบอลส่งให้ครับโกไดชูดโดนรบกวนโดย Hanagata ไม่ลงจังหวะนี้ rebound ได้แล้วก็ dunk ซ้ำเลยอาคางิฮะโอ้โหติด passive ทำให้จุนนะครับผมพังงาออกไปฮะและ dunk ง่ายเลยดูกันต่อจังหวะนี้หมุนเข้าไปยังไม่ชูดนะฮะส่งให้กับ Rukawa ถอยหลังแล้วก็ fade ลงไหมลงไปครับผม18-15ครับผม โกไดได้ถือบอลนะครับผมแหวกไปด้านขวาแล้วยังไม่ชูดแล้วก็โดน steal สิครับผมแล้วยังไงฮะส่งให้กับ Hanagata dunk สองลงไหมไม่ลง turnover เฉยโอ้โหเสียงสวยเกือบแล้วนะฮะแล้วส่งอุ้ยโดนตัดบอลนะครับผมแล้วยังไงอุ้ยโดนตัดบอลคืน อะไรกันนี่นะครับผมแล้วก็ dunk สองเข้าไปฮะโอ้โหเกมไวมากๆฮะ20-15แล้วครับผมยังไงโกไดถอยหลังหรือเปล่าแหวกถอยหลังชุดยังไงครับผมโดนรบกวนลงไหมไม่ลงจังหวะนี้ Hanagata rebound ได้ครับผมส่งให้กับ Rukawa ด้านนอกฮะ Rukawa เปิด ulti ไปเลยครับผมหนึ่งให้มันรู้แล้วรอดไปเลยครับผม22-15ฮะโกไดชุดเลยครับผมไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหสกุล rebound ได้ส่งให้กับอาคางิให้มากับโกไดโกไดชุดไปเลยครับผมโดนรบกวนอยู่ยังไม่ลงแล้วก็ rebound ได้ครับผม Hanagata ได้บอลแล้วก็ยังไงติดครับผมแล้วก็แหวกแล้วก็ fadeaway เรียบร้อยครับผมอย่างนี้นะฮะโอ้โห พิงแล้วก็หมุนให้ซากุรางิล้มไปก่อนครับผมเพราะว่าซากุรางิเนี่ยมีท่ารบกวนรุนแรงนะฮะ ในจังหวะนี้พากไม่ทันเสร็จโดนโกไดยิงไปครับโอ้โหอย่างแม่นนะโดนรบกวนก็ยังแม่นแล้วจังหวะนี้หมุนตัว hook shoot ไม่ลงครับผมโอ้ยอาคางิ rebound ได้ส่งให้โกไดด้านนอกนะฮะโกไดโดน steal คืนสิครับผมแล้วแหวกเข้าไป Rukawa แล้วก็ dunk หนึ่งโดนบล็อกไป Hanagata เก็บบอลไม่ได้ครับผมแล้วก็แหวกเข้าไปแล้วก็ layup จังหวะ2อีกหนึ่งรอบครับผม อาคางิกระโดดหนึ่งไปก่อนนะฮะ26-18แล้วครับผม โกไดแหวกมาด้านซ้ายส่งให้กับซากุระงิโกไดคืนมาแล้ว ulti แล้วโดนรบกวนอยู่ครับผมไม่ลงหรือเปล่าไม่ลงแล้วจังหวะนี้อาคางิ rebound ได้ส่งให้กับโกได step ไปด้านขวาโอ้โห ลูกว่ากระโดดไปก่อนนะครับผมโอ้โห3แต้มตามมาแล้ว21-26แล้วครับผม Rukawa นะฮะวิ่งโซนไปแล้วส่งให้กับอาคางิให้กับ Rukawa อีกหนึ่งรอบ Rukawa แดดเข้าไปยังไม่ชูดแล้วก็รับบอลชุดอีกแล้วครับผมโอ้โห ท่านี้ก็เป็นท่าหากินเลยนะฮะรับบอลแล้วก็ fadeaway เข้าของ Hanagata ล่าง advance โอ้โหแล้วก็โดนโกไดยิง3แต้มไปฮะโอ้โหคนนี้แม่นจริงฮะรบกวนยังไงก็ลงนะครับผมแล้วยังไงฮะหมุนตัวเข้าไปยังไม่ชูส่งให้กับ Rukawa คืนมาที่ Hanagata แล้วก็คืนมาที่ Rukawa แล้วยังไง Rukawa dunk 2ไปครับผม30-24ครับผมมาดูกันต่อนะฮะโกไดแหวกไปด้านซ้ายแล้วยังไงครับผมแล้วอุ้ยเจอ step นี้เรียบร้อย3แต้มมี1ลูกครับผม27-30ครับผมโอ้โห นะฮะต้องข้าวเวลาแล้วครับผมส่งให้กับ Hanagata หมุนตัวติดให้กับลูกเขาว่าเปิด ulti อีกรอบครับผม ulti 1ไปเลยง่ายๆครับผมเหลือเวลาอีก13วินะฮะโกไดหลอกลูกว่าอีกแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ30-32ครับผมเหลืออีกเพหนึ่งนะฮะดูกันต่อครับผมส่งให้กับลูกว่ามาที่กับ Hanagata หมุนหลอกหนึ่งครั้งให้กับลูกว่าให้กับ Hanagata แหวกเข้าไปแล้วยังไงฮะแล้วก็เปิด ulti ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยครับผมแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะไปด้วยสกอร์34-30นะฮะ MVP เป็นของ Hanagata 1 Advance ครับผมทำแต้มได้ถึง16 แต้ม3 rebound 1บล็อก1 steal แล้วก็6 assist ครับผมโอ้โหนี่มันไม่ใช่ center เลยนะฮะมันออกไปทาง power forward หรือไปทาง small forward ด้วยซ้ำครับผมโอ้โหนอกจากจะช่วย rebound ดีแล้วนะฮะยังช่วยทำแต้มได้อีกด้วยครับผมโอ้โหถ้าเอาไปเล่นกับคอม ISO นี่ผมว่าเหมาะสมจริงๆนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่วิ่งไวครับผมตัวหนึ่งร่างหนึ่ง advance นะครับผม Hanagata ร่างหนึ่ง advance เนี่ยมี skill วิ่งไวเข้ามาช่วยฮะทำให้ Hanagata เราสามารถวิ่งโซนได้ดีครับผมแล้วยังสามารถฮะมี passive ที่วิ่งเข้าไปช่วย rebound จากข้างในได้ด้วยนะครับผมเวลารอทำแต้มจากด้านนอกฮะสังเกตดูครับผมที่ใช้ท่ารับบอล ชูดไวครับผมได้ตั้งหลายครั้งนะ1-2 ครั้งนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ทำแต้มได้นะฮะช่วยทีมทำแต้มได้เยอะพอสมควรเลยครับผมใครที่รออยู่แล้ว จัดแล้วก็อัพไปเลย100%เลยครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับ Hanagata ร่างหนึ่ง Advance ครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ก็เกมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ